สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ไปเซียงซิวจะใช้วิธีเดิมในการออกจากจวน แต่เพิ่งมารู้ว่าพ่อค้าขายผักไม่ใช่สุนซือเอ๋ออีกแล้วนำซ้ำตะกร้าผักของพ่อค้าคนใหม่ก็เล็กมาก จนนางยัดตัวลงไปไม่ได้ หรือจะเป็นฝีมือของซ่งเจียวเย่นะ เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นคนบอกให้นางออกจากจวนวิธีเดิมนี่นา แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ จะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ขณะที่ไปเซียงซิวกำลังหัวเสียกับอุปสรรคที่ไม่ได้คาดการเอาไว้ล่วงหน้านั่นเอง ใครคนหนึ่งก็แตะมือลงบนไหล่ นางสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ กลัวว่าจะมีคนจับได้ เมื่อหันกลับไปก็เห็นเสี่ยวหวน ยืนอยู่ด้านหลัง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ไปเซียงซิวถาม มองเห็นถุงผ้าอยู่ในมืออีกฝ่าย ข้าอยากตามท่านไปด้วยเจ้าค่ะ ตามข้าไปไหนหรือ ไปเซียงซิวทำเป็นไม่เข้าใจ เมื่อวานบ่าวได้ยินที่ท่านพูดกับเสี่ยวซือ บ่าวเป็นหนี้ชีวิตท่าน จึงจะขอติดตามท่านไป ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม เออ อย่างนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้พวกเราคงหมดหนทางออกไปแล้วละ บ่าวรู้ทางออกเจ้าค่ะ แต่ออกไปยังไงหรือ ไหนลองบอกมาสิ วิธีไหนก็ได้ ขอเพียงให้พวกเราออกไปจากที่นี่ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็ช่างเถอะ ในเมื่อเสี่ยวหวนอยากไปด้วย ถึงยังไงซ่งเจียวเย่ก็บอกให้พาผู้หญิงไปด้วยหนึ่งคนไม่ใช่หรือ ตอนแรกเสี่ยวหวนก็ยังดูลังเล สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินนำทางเจ้านายไปตามทางแคบๆ จนมาถึงตำแหน่งที่ลับตาคน จากนั้นก็ชี้ไปที่กำแพงที่มีรูขนาดเล็กอยู่ด้านล่าง ไปเซียงซิวมองรูตรงหน้าอย่างอึ้งๆ ก่อนจะหันไปมองเสี่ยวหวน เราจะลอดรูนี้ออกไปได้จริงหรือ จากที่นางดูมันเล็กมากๆ รูนี้ตามจริงเป็นโพรงที่ขุดไว้ลึกมากเจ้าค่ะ น้องชายคนเล็กของบ่าวลอดเอาผลไม้มาให้อยู่บ่อยๆ พอหลุดปากออกไปเสี่ยวหวนก็ตกใจไม่น้อย สีหน้าซีดเผือดและล้ำละลักพูดต่อ อนุซิลได้โปรดอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะเจ้าค่ะ ไม่อย่างนั้นบ่าวต้องโดนทำโทษอย่างหนักแน่ เจ้าไม่ต้องกังวล แม้แต่ผีข้าก็ไม่บอกแน่นอน ไปเซียงซิวคุกเข่าลง ขานลอดโพรงใต้กำแพง ตอนแรกนางคิดว่าจะผ่านไปไม่ได้เสียแล้ว แต่ปรากฏว่าโพรงเนี้ยกว้างพออย่างที่เสี่ยวหวนบอกจริงๆ พอนางคลานพ้นไปอีกฟากกำแพงได้ กลับเห็นรองเท้าคู่หนึ่งอยู่ตรงหน้า เอ๋ ทำไมมีรองเท้าที่ปากโพรงล่ะ ชักจะแย่แล้วสิ ไปเซียงซิวเงยหน้าขึ้น ก็เห็นสายตาคมกริบกำลังจับจ้องมาที่นาง ค่ะ คุณชายซ่ง ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะเจ้าคะ ซ่งเจียวเย่เป็นห่วงไปเซียงซิวจึงตัดสินใจจะเดินไปรอนางที่ด้านหลังจวน กลับได้ยินเสียงพูดคุยดังมาจากอีกฟากกำแพงเสียก่อน เลยหยุดยืนรอ แล้วก็เป็นดังที่คาดไว้ จู่ๆนางก็โผล่ออกมาจากโพรงด้วยใบหน้าเปื้อนเศษดิน ชายหนุ่มเห็นแล้วก็นึกขำ สุดท้ายอดใจไม่ไหวหัวเราะเสียงดังลั่นออกมา หยุดหัวเราะข้าเสียทีเถอะเจ้าค่ะ ช่วยดึงข้าขึ้นไปหน่อยไปเซียงซิวยื่นมือเลอะดินไปให้ซ่งเจียวเย่ ชายหนุ่มพยายามกลั้นหัวเราะ รีบดึงนางออกมาจากโพรงโดยเร็ว ทำไมถึงต้องมีคนมาเห็นนางในสภาพแย่ๆอยู่เรื่อย ไปเซียงซิวรู้สึกอายไม่น้อย แต่นางก็พยายามตีสีหน้าเรียบเฉย หันไปช่วยดึงเสี่ยวหวนที่คานตามหลังมา นางชื่อเสี่ยวหวนจะไปกับพวกเราด้วย งั้นหรือซ่งเจียวเย่มองเสี่ยวหวนอย่างครุ่นคิด หญิงผู้นี้จะไว้ใจได้หรือไม่ นางมีแผลเป็นบนหน้า จะใช่สาวใช้ที่มีข่าวลือว่าไปเซียงสิวช่วยชีวิตจากเหตุไฟไหม้ครั้งนั้นหรือเปล่า ดูแล้วยังอายุไม่มาก ไม่รู้ว่าจะช่วยดูแลไปเซียงซิวได้ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อข้าพาวี่เชอร์มาด้วยซ่งเจียวเย่เดินนำสองสาวมายังรถม้าที่ถูกเตรียมไว้ก่อนแล้ว รถม้าคันนี้มีขนาดใหญ่แต่ไม่ได้หรูหรา ไปเซียงซิวและเสี่ยวหวนก้าวขึ้นรถม้าก็พบว่าด้านในมีใครคนหนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว คนผู้นี้จะเป็นใครไปได้หากไม่ใช่วีเชอร์ วีเชอร์เจ้าเองหรือ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมาด้วย ข้าเองเจ้าค่ะ วีเชอร์ตอบ รีบพยุงไปเซียงซิวมานั่งข้างนาง วีเชอร์รู้ดีว่าไปเซียงซิวคือหญิงสาวที่ซ่งเจียวเย่มีใจให้ นางจึงตั้งใจจะดูแลไปเซียงซิวเป็นอย่างดี ไม่ว่าต่อไปทั้งสองจะลงเอยกันหรือไม่ก็ตาม เมื่อพวกผู้หญิงขึ้นนั่งบนรถมาเรียบร้อยแล้ว ก็มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งขึ้นมาสมทบที่ตำแหน่งคนขับด้านหน้ารถมา ไปเซียงซิวรู้ว่าคนผู้นี้คือหยูควง นางโชคดีมากที่หยูควงร่วมเดินทางไปด้วย ทว่านางก็รู้สึกเกรงใจเขาอยู่ไม่น้อย ในฐานะผู้นำยุทธภพ เขาคงมีภารกิจที่ต้องจัดการมากมาย หญิงสาวตัดสินใจว่าคงต้องคุยเรื่องนี้กับเขาอย่างจริงจังในภายหลัง ขณะที่นางกำลังคุ้นคิดอยู่นั่น รถม้าก็เริ่มออกเดินทาง ภายในรถม้าเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ตั้งแต่ของกินเครื่องดื่มไปจนถึงข้าวของที่จำเป็นต้องใช้ระหว่างทาง นับเป็นความรอบคอบของซ่งเจียวเย่โดยแท้ แถมยังมีของที่ต้องใช้สำหรับการพักแรมเตรียมเอาไว้อีกด้วย พวกเขามุ่งหน้าไปทางเมืองสู ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ก่อนจะถึงเมืองหนิง ซ่งเจียวเย่เพิ่งตระหนักถึงบางอย่างได้ในตอนนี้เอง พวกศัตรูขึ้นชื่อเรื่องการใช้ยาพิษและหนอนพิษ ทว่าครั้งนี้กลับใช้กลยุทธ์ตั้งแนวรบที่ทรงประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างมาก ตั้งแต่มาอยู่ภพนี้ ไปเซียงซิวไม่เคยออกมาไกลขนาดนี้ นางจึงออกไปนั่งด้านนอกกับสองหนุ่ม มองทิวทัศน์รอบด้านด้วยความสนใจ ตอนนี้หญิงสาวทั้งสามเปลี่ยนมาแต่งกายในชุดตามแบบบุรุษเพื่อความสะดวกและคล่องตัว ยามนี้หากใครมองมาก็จะเห็นเพียงบุรุษหน้าตาหล่อเหลาสะอาดสะอ้าน ไปเซียงซิวเป็นที่สะดุดตา ทุกคนที่มองมาต่างก็ให้ความสนใจ ทว่าหญิงสาวหาได้ใส่ใจสายตาผู้อื่นไม่ แต่จู่ๆนางก็ยกมือขึ้นบังหน้าอกก้าวพรวดกลับเข้าไปด้านในรถม้าซ่งเจียวเย่ผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ว่าเหตุใด นางจึงรีบกลับเข้าไป เอ่ยถามขึ้นมาทันที มีอะไรงั้นหรือ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ข้าแค่อยากจะพัก พักบ้าอะไรล่ะ น้ำนมไหลเปื้อนชุดที่นางสวม เป็นเพราะรัดหน้าอกแน่นเกินไปแน่ๆ เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ หน้าอกท่าน เสี่ยวหวนเห็นเจ้านายมีท่าทีประหลาดก็ถามขึ้นมาบ้าง ชู นอกจากไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว เสี่ยวหวนยังต้องปิดปากให้สนิทอีกด้วย วีเชอร์มีประสบการณ์เรื่องแบบนี้มาก่อน นางกระซิบถามเสียงแผ่วเบา น้ำนมคัดหรือเจ้าคะ ใช่แล้ว เจ้าช่วยข้าขายผ้ารัดหน้าอกหน่อยเถอะ อึดอัดจะแย่อยู่แล้ว ถึงท่านจะไม่ได้ให้นมท่านอ๋องน้อยเอง แต่ก็ยังคงมีน้ำนมอยู่ อืม ก่อนหลงเหิงจะไปรบ เขาเป็นคนคอยจัดการเรื่องนี้ให้นาง หลังจากเขาไปนางก็คอยบีบออกเอง แต่เพราะความวุ่นวายและรีบเร่ง ในวันนี้จึงทำให้ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเสียสนิท วีเชอกลั้นหัวเราะพางช่วยนาง ขายผ้ารัดหน้าอกเรียบร้อยแล้ว ท่านเปลี่ยนชุดใหม่เถอะเจ้าค่ะ ก็ดี เสี่ยวหวน ไปเซียงซิวโบกมือไปทางด้านนอก เป็นการบอกให้เสี่ยวหวนคอยดูม่านเอาไว้ สาวรับใช้เอามือรวบม่านไว้แน่น แต่พวกนางไม่รู้เลยว่า ทุกอย่างที่คุยกันนั้นได้ยินไปถึงด้านนอกด้วย ถึงพวกผู้หญิงจะคิดว่าพูดกันเบาที่สุดแล้ว แต่สองหนุ่มผู้มีวรยุทธ์กลับได้ยินทุกถ้อยคำชัดเจน ซ่งเจียวเย่หน้าร้อนเผาจนแทบจะไหม้ ส่วนหยูขวงที่ปิดปากเงียบมาตลอดการเดินทาง จู่ๆก็พูดออกมา เกิดเป็นหญิงไม่ใช่เรื่องง่าย ถูกต้องที่สุด รถม้ายังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ทั้งสองหนุ่มไม่ได้พูดคุยกันต่อ เล่ากับต้องการใช้ความเงียบช่วยประสานรอยบาดหมางในใจ การเดินทางใช้เวลาหลายวัน ส่วนมากพวกเขาจึงต้องพักแรมกันในป่า แต่ละคืนสองหนุ่มจะหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการหยุดพัก ซงเจียวเย่คิดว่าไปเซียงซิวน่าจะเป็นคนแรกที่ล้มพับไปก่อน เพราะนางเพิ่งให้กำเนิดทารกมาไม่นาน อีกทั้งรูปร่างที่บอบบางของหญิงสาว ยิ่งทำให้เขามั่นใจเช่นนั้น ทว่าตลอดการเดินทาง เขากลับพบว่าไม่ว่าถนนหนทางจะลำบากแค่ไหนนางก็ไม่เคยปริปากบ่นเลยสักครั้ง ขนาดวีเชอที่ดูแข็งแรงยังถึงกับอาเจียนหลายครั้ง ทว่าไปเซียงซิวกลับไม่มีวี่แววอ่อนล้าให้เห็นแม้แต่น้อย อันที่จริงนางดูแข็งแรงดีด้วยซ้ำ หญิงสาวทำตัวเหมือนกับว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงการนั่งรถม้าเล่นธรรมดาเท่านั้น ตามจริงแล้ว ตอนที่อยู่ในโลกเดิม ไปเซียงซิวมักจะขับรถไปท่องเที่ยวอยู่บ่อยๆ การเดินทางจึงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับนาง อีกทั้งในใจหญิงสาวก็เป็นห่วงหลงเหิงเป็นอย่างมาก ทำให้ไม่มีเวลาจมอยู่กับความโศกเศร้า ไปเซียงซิวคิดว่าหากนางยังคงคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆ จนตัวเองต้องล้มป่วย การเดินทางครั้งนี้ก็นับว่าเปล่าประโยชน์แล้ว เพราะหน้าที่ของนางก็คือต้องช่วยหลงเหิงให้ได้ เขาต้องปลอดภัย ตอนนี้นางตัดสินใจจะอยู่ที่ภพนี้ โดยไม่สนว่าโครงเรื่องจะเป็นอย่างไรอีกแล้ว พวกเขาเดินทางกันต่ออีกสามวัน ก็มาถึงเมืองซู ซึ่งอยู่แถบชายแดน บนท้องถนนในตัวเมือง มีผู้คนคลาคล่ำ ดูวุ่นวายสับสน สามสาวจึงยังอยู่ในชุดแต่งกายแบบผู้ชาย เพื่อความปลอดภัยจากโจรที่ปะปนในฝูงชน และจากโจรป่านอกเมือง ทำไมที่นี่จึงดูวุ่นวายนัก ไปเซียงซิวถามอย่างสงสัย นางก็พอเข้าใจอยู่ว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองชายแดน แต่มันจะไม่พลุกพล่านมากไปหน่อยหรือ เจ้ารู้ไหมว่าเหตุใดหลงเหิงจึงได้รับตำแหน่งลี่อ๋อง แทนที่ซงเจียวเย่จะตอบเขากลับย้อนถามนาง ไม่รู้เจ้าค่ะ เพราะเหตุใดงั้นหรือ เพราะเขาไม่เคยพ่ายแพ้สงครามอย่างไรเล่า ชื่อเสียงของเขาเป็นที่เลื่องลือ แถวชายแดนมากกว่าในเมืองหลวงเสียอีก แล้วเกี่ยวอะไรกับการที่เมืองนี้มีคนพลุกพล่านหรือเจ้าคะ นั่นเพราะเมืองนี้อยู่ติดกับเมืองหนิง ผู้คนไม่มั่นใจว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จึงหวาดกลัวว่าแผ่นดินอาจจะไม่สงบสุขอีกต่อไป อย่างนี้นี่เอง นางไม่เคยคิดเลยว่าการเคลื่อนไหวของหลงเหิงจะส่งผลต่อผู้คนมากมายเพียงนี้ เป็นเพราะสถานการณ์ในเมืองหนิงยังคลุมเครือ พวกชาวบ้านจึงพากันระส่ำระสายอยู่ไม่เป็นสุข เดินทางกันต่ออีกสักพัก รถม้าก็ผ่านพ้นประตูเมือง หลังจากผ่านพ้นประตูเมืองมาได้ไม่นาน ก็มีคนกลุ่มหนึ่งกระโดดมาขวางหน้ารถม้า พร้อมกับตะโกนเสียงดังลั่นอย่างมุ่งร้าย หยุดเดี๋ยวนี้ ทิ้งสัมภาระและผู้หญิงเอาไว้ หากขัดขืนอย่าหาว่าข้าและพี่น้องไม่ปราณี ไปเซียงซิวเม้มปากแน่น นี่พวกเราเจอโจรหรือเนี่ย ไปเซียงซิวผ่านเหตุการณ์ต่อสู้มาหลายครั้ง นางจึงไม่ได้หวาดกลัวจนหัวหดเหมือนวีเชอร์และเสี่ยวหวน แถมนางยังรู้ดีว่าผู้ชายสองคนด้านนอกมีวรยุทธ์สูงส่ง โจรป่าพวกนี้รนหาที่ตายเสียแล้ว หญิงสาวแง้มผ้าม่านดูเหตุการณ์ด้านนอกแล้วก็ต้องขมวดคิ้ว นี่มันโจรป่าหรือพวกชาวบ้านที่ลี้ภัยกัน เหตุใดอาวุธจึงมีแค่จอบกับเคียว เสื้อผ้าก็เก่าซอมซ่อดูน่าเวทนามาก ซงเจียวเย่เห็นลักษณะท่าทางและการแต่งกายของพวกโจรก็สงสัย เช่นเดียวกันกับไปเซียงซิว จึงเอ่ยถามเสียงลังเล พวกเจ้าเป็นโจรงั้นหรือ โจรแบบไหนกันทำไมหน้าตาถึงดูอมทุกข์ หากพวกเขามีลักษณะแบบโจรทั่วไป เขาคงลงมือไปนานแล้ว หยูข่วงมองกลุ่มคนตรงหน้าก็พอจะคาดเดาความเป็นมาได้ จึงได้แต่บอกเสียงเรียบ หนีไปซะ หากพวกเจ้ายังอยากมีชีวิตรอด อย่าเอาชีวิตมาทิ้งโดยไร้ประโยชน์เลย ทว่าพวกโจรยังคงปักหลักไม่ไปไหน เพราะนานๆครั้งถึงจะมีรถม้าผ่านมาทางนี้ หนำซ้ำด้านในรถม้ายังดูเหมือนจะมีทรัพย์สินมีค่าอีกด้วย พวกโจรจึงไม่สนใจอะไรอีกต่อไป วิ่งเข้าใส่ชายหนุ่มทั้งสองทันที ซ่งเจียวเย่และหยูข่วงรับมือกลุ่มคนตรงหน้าด้วยความกระอักกระอ่วน หากโจรกลุ่มนี้เป็นผู้มีวรยุทธ์ พวกเขาก็คงไม่ลำบากใจ เพียงแต่ทว่าพวกโจรป่ากลับเป็นเพียงคนธรรมดา ไม่มีทักษะด้านเชิงยุทธแม้แต่น้อย ทำให้พวกเขาไม่รู้จะจัดการอย่างไรต่อดี ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ม้าตื่นตระหนก พวกมันวิ่งห่อตะบึงไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ลากเอารถม้าเคลื่อนตามไปด้วย วีเชอร์ตกใจร้องเสียงดังลั่นแบบไม่รู้ตัว ว้าย ด้านในมีผู้หญิง รีบไปหยุดม้าเร็ว เมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง พวกโจรป่าก็มีน้ำเสียงลิงโลด รีบเบนความสนใจมาที่ผู้หญิง แทนที่จะเป็นเงิน ซงเจียวเย่เหงื่อแตกท่วมกาย โจรพวกนี้บ้าผู้หญิงขนาดนี้เลยลือ หากไปเสียงซิวและอีกสองสาวตกอยู่ในเงื้อมมือของพวกมันต้องแย่แน่นอน รถม้าวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าลึก คนด้านในถูกเหวี่ยงไปมาตามสภาพพื้นดินที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ในขณะที่รถม้าวิ่งผ่านแรงเหวี่ยงทำให้ไปเซียงซิวกระเด็นออกจากตัวรถม้ากลิ้งไปบนพื้นหญ้าหญิงสาวพยายามงอตัวปกป้องตนเองกอบกับตำแหน่งที่นางตกลงมาไม่มีก้อนหินจึงไม่ได้รับบาดเจ็บสักเท่าไหร่ จังหวะนั้นเองไปเซียงซิวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งมาตรงจุดที่นางนอนอยู่เจ้าดูนี่สิเจ้าว่าใช่ผู้หญิงไหม แต่เขาแต่งกายแบบชายนะลองดูเอวสิมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่มีเอวแบบนี้ นางตกลงมาตายแล้วกระมังแย่จริงเชียวน่าเสียดายเหลือเกินถึงอย่างไรก็ไปดูกันเถอะบางทีพวกเราอาจจะใช้นางได้ พูดเป็นเล่นลองเข้ามาใกล้สิข้าจะทุบหัวให้ เพราะไปเซียงซิวนอนหันหลังให้จึงไม่มีใครเห็นว่านางแอบยื่นมือไปจับท่อนไม้ที่อยู่ตรงหน้ามากำเอาไว้แน่นเตรียมพร้อมจะฟาดใครก็ตามที่กล้าเข้ามาใกล้นาง ไม่นานจากนั้นก็มีคนเข้ามาใกล้นางจริงๆอีกฝ่ายพยายามจะพลิกตัวนางทว่าหญิงสาวอาศัยจังหวะเนี้ยผุดลุกขึ้นแล้วฟาดโจรป่าด้วยท่อนไม้สุดแรงนี่แน่พวกโจรชั่วข้าจะตีเจ้าให้ตายหญิงสาวตีชายตรงหน้าไม่ยั้งไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัวจนชายผู้นั้นล้มกลิ้งไปกับพื้น เดี๋ยวก่อนแม่นางคนที่ล้มลงไปแล้วรีบเอ่ยห้ามเมื่อเห็นหญิงสาวเงื้อมือเตรียมจะตีซ้ำเขารีบขดตัวเอามือปิดหัวป้องกันตัวเองพวกผู้หญิงนี่น่ากลัวชะมัดชาตินี้ข้าจะไม่แต่งงานเด็ดขาดเมื่อเห็นว่าสหายกำลังจะถูกท่อนไม้ฟาดจนตายชายอีกคนจึงรีบเข้ามาขวางตรงหน้านาง แม่นางโปรดยั้งมือด้วยพวกเราไม่ได้มีเจตนาร้าย โอ้ยดะดะเดี๋ยวทำไมท่านต้องตีข้าด้วย ทำไมข้าถึงตีไม่ได้เจ้าโจรใจบาปหยาบช้าข้าจะตีพวกเจ้าให้ตาย ไปเซียงซิวพูดพลางกระหน่ำตีชายทั้งสองแบบไม่ยั้งมือ โจรป่าทั้งสองหวาดกลัวจนหัวหด พวกเขาไม่เคยพบผู้หญิงที่โหดเหี้ยมขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต ผู้หญิงจากตระกูลสูงส่งต้องบอบบางหน้าทนุถนอมไม่ใช่หรือ ไหนว่าแค่นิ้วเดียวก็ทำให้พวกคุณหนูพวกนี้ล้มพับได้แล้วไง ถ้าเช่นนั้นทำไมหญิงผู้นี้ถึงดุราวกับเสือเล่า แม่นางจะมีรูปโฉมงดงามแต่ก็ตีผู้ชายได้แบบไม่ลังเลซ้ำไม่ออมแรงอีกด้วยหากพวกเขาไม่รีบหนีคงต้องตายภายใต้เงื้อมือนางแน่ๆซ่งเจียวเย่และหยูควงจัดการพวกโจรเรียบร้อยก็รีบตามมาช่วยพวกเขาเจอรถม้าก่อนและสามารถหยุดรถม้าได้ทัน สองหนุ่มกับสองสาวจึงรีบออกตามหาไปเซียงซิวแต่กลับได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดแทน ไปเซียงซิวกำลังฟาดพวกโจรด้วยไม้ท่อนหนึ่ง เมื่อเห็นโจรทั้งสองมีหน้าตาบวมปูดกำลังวิ่งหนีหญิงสาวก็เอาไม้ไล่ฟาดซงเจียวเย่ก็ถึงกับหัวใจกระตุกเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นไปเซียงซิวในลักษณะนี้ผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่ไปเซียงซิวที่อ่อนโยนอ่อนแอและบอบบางอย่างที่เขาคุ้นเคย ไม่ใช่เลยน่าจะเรียกนางว่าแม่เสือสาวเสียมากกว่า หนึ่งหญิงปะทะสองชายแต่กลายเป็นชายหนุ่มสองคนวิ่งหนีหางจุดตูดแทน ถึงชายทั้งคู่จะไม่มีเจตนาทำร้ายนางแต่พวกเขาก็ไม่มีความสามารถที่จะทำให้นางเลิกเอาไม้ฟาดหรือแม้แต่จะแย่งไม้มาจากนางได้เช่นกัน ยูขวงมองเหตุการณ์ตรงหน้าเงียบๆสำหรับเขาแล้วชายหนุ่มไม่ได้รู้สึกแปลกใจหรือตกใจแต่อย่างใดเพราะก่อนหน้านี้ไปเซียงซิวก็ไม่เคยแสดงท่าทางอ่อนแอให้เขานั้นเห็นอยู่แล้วส่วนหญิงสาวอีกสองคนตกอยู่ในอาการขวัญผวาโอบกอดกันแน่นเสี่ยวหวนเป็นคนแรกที่ได้สตินางเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านตอนที่ช่วยข้าจากไฟไหม้อนุซิวก็มีสีหน้าเช่นนี้พูดจบเสี่ยวหวนก็ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตสีหน้าเต็มไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในตัวนายหญิง ในสายตาของนางนายหญิงคือวีรสตรีที่แท้จริงเลิกดูได้แล้วมีคนที่เราต้องช่วยยูขวงก้าวขึ้นมาด้านหน้าแต่กลับหยุดชะงักเมื่อได้ยินคำพูดสาวใช้ท่านจะช่วยใครช่วยโจรงั้นหรือยูขวงขมวดคิ้วหันไปจ้องหน้าคนพูดนางคิดว่าเขางี่เง่าหรืออย่างไรเขาจะช่วยพวกโจรทำไมแต่เมื่อคิดดูให้ดีหากเขายื่นมือเข้าแทรกก็คงเป็นการช่วยพวกโจรมากกว่าจริงเสียด้วยอ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะตกลงแล้วกลุ่มโจรที่เป็นกลุ่มชาวบ้านเหมือนผู้ลี้ภัยพวกนี้เขาต้องการนะคะจะหาตัวผู้หญิงไปทำอะไรกันแน่เขาต้องการจะปล้นจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันนะคะจะมีรายละเอียดใน episode หน้าให้พวกเรารู้กันค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ